สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่นะครับ ทุ่มตรงเป๊ะกลับมาพ้อพี่น้องอีกแล้วครับขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพี่น้อง ที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่ซุมือซุมือซุมือเนาะครับเนาะขอขอบคุณหลายๆ พี่น้องภาคอีสานบ้านเฮานะครับ พี่น้องภาคเหนือบ้านเฮาพี่น้องภาคกลางพี่น้องภาคใต้นะครับเนาะทุกๆคนทุกๆภาคนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนนะครับเนาะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวต่างประเทศ พี่น้องบ้านเฮาแหละครับไปได้แฟนทางต่างประเทศบ่ว่าสิเป็นเยอรมันนะครับ สหรัฐอเมริกา ต่างๆแหละครับหลายๆประเทศขึ้นฮอดเด้อครับเด้อ น้องตวยไอ้ตวยที่อยู่ทางเกาหลีก็ขึ้นฮอดเด้อล่ะเด้อ หนาวก็คือสิหนาวแล้วล่ะเห็นทรงรูปมาหนาวอยู่ นะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่นะครับ มื้อนี้ก็ได้เวลาคือเก่าก็สิมาเฮ็ดกับข้าวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งมื้อนี้แม่นหยังนะครับเบิ่งเด้อครับเด้อ เห็นบ่ครับนี่เขียดเด้อครับเขียดที่โมไปไต่มื้อคืนนี่ครับ เบิ่งไต่จังไดมื้อแลงนี่ผมสิไปถ่ายให้เบิ่งมื้อคืนบ่ได้ไปครับมื้อคืนบ่ได้เอาไปถ่ายแต่ว่าก็ไปไต่ซื่อๆอันนี้คือเขียดอีโมครับนี่เขียดอีโม สิมาหมกใส่หยวกกล้วยครับ กับปีนี่ครับกับปีกล้วยนะครับเนาะ สำหรับเครื่องมีหยังแหน่ ก็บ่มีหยังหลายดอกครับเพราะว่าเขียดมันได้หลาย ก็มี ปีกล้วย ตะไคร่หอมแดง พริกนะครับแล้วก็ต้นหอม อันนี้น้ำปลาแดกครับนี่น้ำปลาแดก แล้วก็ชูรสรสดี เกลือนะครับมีแค่นี้แหละครับเครื่อง ที่สิหมกที่นี่ว่าเฮ็ดจังไดในขั้นตอนในการเฮ็ดเนาะครับเนาะก็สิเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ก็คือเตรียมน้ำมาครับอันนี้น้ำครับน้ำใส่เกลือได้ครับนี่ ก็สิฝานนี่แหละครับฝานอันเนี้ย หยวกกล้วยนี่ใส่แช่น้ำเกลือ มีหยังคือสิแช่น้ำเกลือ คันบ่แช่น้ำเกลือมันแหล่ครับมันแหล่ นะครับเดี๋ยวพ่อใหญ่อ้วนก็สิ ไปซอยซะก่อนนะครับได้แป๊บเดียวครับ เนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่พ่อใหญ่อ้วนนี่ครับ ไปซอยมาแล้วครับนี่ครับ แช่น้ำเกลือจังซี่เด้ครับคันบ่แช่มันสิบ่ขาวมันสิแหล่ขึ้นมาโลดนะครับ เราเฮ็ดตั้งใดต่อไปนะครับหลังจากที่เฮา แช่แล้วผมก็สิไปตำนี่แหละครับตำตะไคร่นี่ครับนี่เอาใส่กัน ตะไคร่ หอมแดงแล้วก็พริกนะครับจริงๆบ่แม่นหน่อยจังซี่เด้ครับหลายแล้วแต่ว่ากับพ่อใหญ่อ้วนเอามาให้เบิ่งซื่อๆอันนี้สิไปตำเนาะครับเนาะ ก็สิไปตำ เครื่องตัวนี้แล้วก็หยวกนะครับใส่น้ำกันซะก่อนนะครับเดี๋ยวจังเสียวมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบ่ต้องเบิ่งตำแหละเนาะครับเนาะ เนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่เฮาไปตำเนาะครับเนาะเอาไปตำ พ่อใหญ่อ้วนก็ไปตำมาแล้ว นี่แหละครับอันนี้คือ ตะไคร่ครับพริกแห้ง แล้วก็หอมแดงนะครับ อันนี้คือ หยวกกล้วยกับหัวปีเมื่อกี้นะครับ บัดที่นี่พ่อใหญ่อ้วนสิเอาไปตำใส่กันนะครับสองอย่างนี่ตำใส่กันถ้าเบิ่งได้ครับนะ นี่ครับตำใส่กันครับ ตำก็ได้คนก็ได้นะครับแล้วแต่ นี่ตำใส่กันมันต้องเข้ากันดี สิใส่เครื่องปรุงไปเลยเด้ครับเพราะว่าก็สิใส่เข้าไปพร้อมกันนี่เลย ครับอันนี้คือ ใส่ชูรสเข้าไปใส่รสดีจังน้อยครับบ่ต้องใส่หลายเด้อครับเนาะ พอแซ่บๆ อันนี้เกลือครับ เห็นบ่พี่น้องเอาเกลือ น้ำปลาแดกครับ นี่น้ำปลาแดก วันนี้ตำใส่กันครับตำให้มันเข้ากัน เนี่ยครับมันต้องเข้าน้ำเข้าเนื้อ ตำแล้วก็ซิมนะครับเด้อตำแล้วค่อยซิมเบิ่ง ว่าพอดีบ่ ซิมเบิ่งครับ โอเค บัดนี้เฮาใส่ใสนะครับหลังจากที่เฮานั่นแล้ว เฮาก็เอาเขียดเนี่ยครับนี่เห็นบ่เขียดพี่น้อง เนี่ยหลายเติบอยู่เด้ นี่แหละครับเขียด เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งนะครับเขียดเนาะ หลายเติบ เฮาก็ตักกันนี่แหละครับใส่เลย คลุกครับ ใส่ ตักใส่หมดนี่แหละครับ เนี่ยครับหลังจากใส่เรียบร้อย คนครับคนให้เข้ากัน เขียดแต่เห็ดเป็นโตจังซี่แหละครับเคยเห็ดบ่พี่น้องเขียดเป็นโตแบบนี้ล่ะ แซ่บเด้ครับ นี่ครับหอมครับหอมใส่ลงไป พันธิว่าเอ้าพ่อใหญ่อ้วนคือบ่ใส่ผักอีตู มื้อนี้ผักอีตูบ่มีมาขายครับก็เลยบ่ได้ใส่ก็บ่เป็นหยังดอกครับคันมีก็ใส่ไปแล้วกัน ผักชีก็ใส่ได้ผักอีตูก็ใส่ได้ หรือใส่แต่ต้นหอมแบบพ่อใหญ่อ้วนนี่ก็ได้คือกันครับ เพราะว่ามื้อนี้รถเพิ่นบ่มาขายขายอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่มีได้แต่ต้นหอมมาครับ คนให้เข้ากันดีๆครับให้ทั่วๆ บัดนี้พ่อใหญ่อ้วนแล้วเหรอเด้ครับแล้วบัดนี้พ่อใหญ่อ้วนก็สิหมกนะครับ ทำการหมก <laughs> หมกเราสิไปหนึ่งนะครับเนาะก็สิเก็บของพวกนี้ซะก่อน เดี๋ยวค่อยเจอกับพ่อใหญ่อ้วนตอนหมกเนาะครับเนาะ นี่ครับ หลังจากแล้วพ่อใหญ่อ้วนก็สิหมกแล้วครับบัดนี้ นี่ครับ หมก ไปตองง่ายดีครับมื้อนี้ นี่ครับพี่น้องเนี่ยครับแล้วแล้วครับนี่หมกหนึ่ง เอาไว้ซะก่อน หมกที่สองครับอันนี้ ง่ายป่ะพี่น้อง แต่ว่ายากหรอกครับ นี่ครับ หมกเขาเฮ็ดกินเองครับบ่ต้องนั่น แต่ว่าคันเฮ็ดขายเฮ็ดคือสิพ่อใหญ่อ้วนบ่ได้เด้เขาบ่ซื้อดอกมันขี้ไล่ <laughs> แต่ว่าเขาเฮ็ดกินเองครับ หมกขี้ไล่ครับบ่แม่นหยังดอกแต่ว่ารสชาติแซ่บแน่นอน หมกขี้ไล่ก็สร้างแต่ว่ารสชาติดี เนี่ยครับ แต่เดี๋ยวค่อยเจอกับพ่อใหญ่อ้วนเนาะครับเนาะเดี๋ยวค่อยเจอกับพ่อใหญ่อ้วนพ่อใหญ่อ้วนหมกใส่เวลาหมกแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องหลังจากพ่อใหญ่อ้วนห่อไปแล้วนะครับเนาะเนี่ยก็ได้ซ้ำนี่แหละครับได้หลายเติบ เนี่ยครับ ได้หลายห่ออยู่ บัดนี้ก็สิเอาไปหนึ่งเนี่ยครับเอาไปหนึ่งเนี่ย นี่ครับ บัดนี้พ่อใหญ่อ้วนก็สิเอาไปหนึ่งนะครับตามไปสีเตาเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิยกไปให้เบิ่งจังซี่แหละครับเนี่ย เห็นบ่พี่น้องอันนี้ ข้างเตาไว้แล้วครับนี่ครับ เนี่ยครับข้างเตาไว้แล้วนี่ครับเดือดแล้ว เดี๋ยวใส่ครับบัดนี้ นี่ หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งซึกโอ้ยฮ้อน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  พอบ่เอา พอบ่พอมันน้อยครับมันน้อยก็บ่เป็นหยังดอกครับก็ยัดไปจังซี่ล่ะ เบิ่งสักก่อนว่าสิได้บ่ เอายัดเบิ่ง เดี๋ยวลองปิดฝาเบิ่งครับสิได้บ่ บ่ได้เอาบ่ได้เอาออกห่อหนึ่ง เอาออกสองห่อ เอาออกสามห่อ เอาบัดปิดฝา เดี๋ยวให้มันยุบจักหน่อยกันครับให้มันยุบแล้วก็จัง เอามาใส่ใหม่เนาะครับเนาะ บัดที่นี่ก็ รอแหละครับต้องรอว่า ให้มันสุกซะก่อนจังมาพอกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพ่อใหญ่อ้วนครับมันสุกสิเปิดให้เบิ่งว่ามันสิเป็นตะกินซ้ำใดนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องรอซะก่อนนะครับเนาะ ครับพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่เฮาปล่อยให้เพิ่นเดือดไปนะครับสักพักหนึ่งนะครับใบเริ่มเปลี่ยนสีแล้วล่ะครับ อีกจักน้อยเนาะครับเนาะอีกจักน้อยจังพอกันเนาะพี่น้องเนาะก็คืออีกจักน้อย ก็สิใกล้สิสุกแล้วล่ะ นะครับเดี๋ยวค่อยพอกันครับ วันนี้ก็สิขอเปิดเบิ่งซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยครับเปิดเบิ่งซะก่อนว่าสุกหรือยังนะครับ ครับอึ๊บ ตามพ่อใหญ่อ้วนมาครับตามพ่อใหญ่อ้วนมาเบิ่งว่าสุกหรือยังนะครับ เนี่ยครับสุกแล้วพ่อแม่พี่น้อง หมกเขียดนะครับเนาะหมกเขียด ใส่ปีกล้วยนะครับสุดยอดครับพี่น้อง เนี่ยครับเห็นไหมครับ เขียดเป็นตัวเป็นตัวใส่ปีกล้วยนะครับเนาะแซ่บแซ่บพี่น้องเลย ขอขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ถาเบิ่งว่า เป็นจังไดนะครับตั้งแต่แรกยันจบนะครับเนาะขอขอบคุณหลายๆมื้อนี้พ่อใหญ่อ้วน ก็สิไปกินข้าวซะก่อนครับหลังจากที่หมกเขียด ใส่หัวปีนะครับใส่หยวกกล้วยสุกแล้ว นะครับขอขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ ก็เจอกันในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ